อรดีแวนเศรษฐกิจดีอยู่ดอกพะนะ
อันผู้สุดท้ายหัวผู้ใด
ไม่สิฟัน ใคร
เบน
โอ้ยยังมา อยากอยากจับน้ำเขาอยู่
บ่แม่นรอพิเศษแหม่ เอาให้น้องฝ้ายได้นะพะนะ
อืม
อืมเบอร์วันนี้เขารูด
อันนี้อรดีแวนจับของขวัญ แล้วของรางวัลฉันคือสวยค่ะ ฉันบอก ฉันเลือกเอง
คือใบหน้า
อื
อาจารย์โดนจับได้จะไหนบ้างนี่
ม
โอ้ ใจเลยเนาะ
เกินหาร้อยอยู่แล้วล่ะ
ฉันก็เกิน ให้จากยางแล้ว
สังฆทานติ
ก็ใส่เป็นสิบอย่างของพวกว่าเป็นสังฆทาน พิเศษเลยเนี่ย
Wow, very nice. ใช่ของป๋าสองถุงเลย เทิร์นต้องต้องหาที่ติดด้วยกัน
เมียจะเขียนไว้ตั้งหากที่เราพิเศษน่ะแล้วจะให้เจ้าจับคนเดียวเลยหมายถึงว่าเอาเลขมารวมกันแล้วก็ได้ให้เจ้าจับขึ้นจับขึ้นเลยว่าคนจะได้ถุงนี้ถุงนี้
เออ เออเออเออ เออ เออ ให้ฉันจับเลย ให้ฉันวัดดวงให้เลยวันเถาะ
แมน ว่าผู้ใดต้องการอันนี้อันนี้จริง
พอยี่หมดไปซื้อหยังสู
อุ้ยบอบอคอนโม
ติ
เออของพี่ได้แล้วมันมาปฏิบัติพร้อมกันเลย
<laughs> เออ เธอไปซื้ออันนี้ลั่นติ
เมียจะเป็นซื้ออันนี้ล่ะ
นั่น
โมโหแต่ว่าเนี่ย หลังหอก่อนเนาะ
เอาจริงไม่ได้จับสักทีนะนี้ปีแรก เพราะว่า ก็ถามก่อนว่านักดนตรีอยากจับไหมอ่ะสันได้ครับนะ มันก็ตื่นเต้นอยู่ด้วยล่ะ หลุด สวัสดีค่ะ หกถึงสิบหกมีเล่นที่มีค่ะ เอ่อ คิวงานใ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 นเพจนี้เลยค่ะ ลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปดูนะคะ
นั่นไหนใส่ ไอ้สีไม่เห็น
เพจ ไม่มีเสียงเหรอคะ เพชรพลอยหลับแล้ว หลับตั้งแต่หกโมงคุณ
แต่วันนี้ ทุกคนมันอยู่ชั้นไหน
อะไรนะ
สองหรือสาม
อะไรนะ
ปิดกี่โมง
ธนาคารเขาว่าเปิด
ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูในช่วงที่จับของขวัญ
ส่วนสิ่งที่
หรือว่าจะให้ฉันโอฉันโอนไปให้เธอแล้วเธอไปกด
เออ
คุณนะ เธอสิใส่สุดอย่างไทยโอ้ยฉันถ่ายรูปกับสุดอย่าง
เอา
สุดคุ้มนี่บอก
ในกาชาติสอบทุ่ม
เอานั่นอีหยัง
เอา
คือว่าฉันฉันบ่รู้ด้วยนี่
ที่นิวพิมพ์ลงกลุ่มเห็นแล้วเจ้าอ่านแล้ว